เอาไปเจ้าถือดาบนี้ ไปล่ากัน ถ้าจะไม่มาด้วยข้าไม่ไป เจ้าก็ต้องมาด้วย ไป สามคน ดูนั่น ดูนู่นมาตายหรือยัง กลัวจัง กลัวจังเลยกลัวจังเลย กลัวจังเลยเอาขี้มูกปลาใส่มันได้ไหม
จะทำยังไงกับมันดีครับ
ไม่รู้
คุณมีวิธีจัดการกับมันยังไงดีครับ คุณเข้ามาที่นี่เพื่ออะไรครับ
มันมาปราบปีศาจมันก็กลัวปีศาจตัวนี้ มันน่ากลัวมาก
มันไม่ได้อยู่ที่ไฟ คุณไปปิดไฟได้ครับ มันไม่ได้ขวางทางปิดไฟเลยครับ
เดี๋ยวค่อย
นี่คือเรียกมาเพื่อแค่นี้
มัน
จัดการได้อยู่แล้ว
ไม่ได้รู้ไหมเหมือนเนี่ย เผลอจะเผลอไปเหยียบอ่ะ
อ่ะ อันนี้ นะ
ถ้าเราแตะหางมันอีกทีล่ะมันจะมากัดเราไหม ไม่
ดาบยาวเยอะแยะ
มาจัน
คุณทำได้ จัดเลย
มาจัน มันขี้ใส่ดาบกูเนี่ย
ไม่มี จัดเลยครับ ค่อยๆเขี่ยมันออกไป อย่าไปทำร้ายมัน ค่อยๆเขี่ยมันออกไป ดันมันไปที่ข้างฝาให้มันขึ้นข้างฝาครับ ดันเบาๆ
ไม่กล้าผมไม่กล้าเลี้ยงจิ้งจก
ไม่ได้เลี้ยงครับ แค่ช่วยให้มันเข้าไปข้างฝา
มันเดินไม่ได้เนี่ย
ใช่ มันลอกคราบใหม่มาก
แต่ว่ามันยังเจ็บขาอยู่
ลองเขี่ยดูสิครับ
เมื่อกี้มันยังวิ่งอยู่เลยนะ
เขี่ยเบาๆเหมือนที่แม่ทำเมื่อกี้
เกี่ยหางปลายมันใช่ไหม
ครับ ใช่
เดียวใช่ไหม
ครับ
แป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ นิดเดียวใช่
นะ โหดูลายมันดิสีขาวเนี่ยข้างหลัง
สีขาวเฉยๆลูก
เดี๋ยวไปจะหลับตา
นิดเดียว
มันขยับขา มาแถวเลย
แต่นิดเดียว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันไม่มีแรงแล้วครับ มันเพิ่งลอกคราบไม่มีแรงมาไล่น้องหรอก ลองดู
อะไรมันก็ดีได้หมดเลย เอานะ
ครับนิดเดียว
เอามันไม่เห็นไปอ่ะ
มันยังไม่ได้แตะเลยยังไม่ได้ดันมันเลยลูก
ก็มันเหลือนิดเดียวแล้วมันดันไปแล้วเนี่ยปลายน่ะ ปลายขอบดันไปแล้วเนี่ย
ดันดันให้มันยู่ยู่อ่ะ ไม่งั้นมันเดินไม่ไหวถ้าไม่ช่วยมันดันนะลูก
กับโกลายสีขาว
มาเร็ว
มันโดนปิดไฟด้วย
ไม่ต้องปิดไฟ
มันจะมองไม่เห็น
ดันไปข้างฝาก่อน
ไม่ทำมันจะมองไม่เห็นเหรอ
ใช่
ภารกิจวันนี้ต้องสำเร็จ
ยื่นดาบออกไปไกล
ไม่จะไปแล้วผู้เขียหางมาแล้วอ่ะ
ๆนิดเดียวเองดันดันเหมือนที่แม่ดันเมื่อกี้ดันไปอย่างเงี้ยดันดัน
เจ้าดันเองแล้วกันเดี๋ยวข้าจะไป คอยช่วยอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเหรออ่ะ
อย่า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 เอ้ยอย่าอย่า
<laughs> มาเจ้าเป็นผู้กล้าเจ้าฝึกมาแล้ว
ข้ายังไม่เปิด
ดันดันเหมือนที่แม่ดัน ดันเนี่ยดันไปดันไป
ไป
นี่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 ใกล้แล้วใกล้ถึงข้างฝาแล้วเร็วช่วยมันหน่อย
อุ้ยได้ถึงข้างฝาแล้ว
ใช่ครับใกล้ถึงแล้ว
เหลือนิดเดียวน่ะ
ช่วยมันหน่อยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงแม่นี่แล้วก็ดันมันไป
อ๋อบรู้แล้วมัน
เออเหมือนที่แม่ดันมันไม่วิ่งมาหาเราหรอกลูกมันต้องข้างวิ่งไปข้างฝาอยู่แล้วแหละ
ดันตรง เนี้ย มีดันไปแล้ว
อ่า
มนุษย์ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวช่วย Help me. มันจะเจ็บ
ให้มันวิ่งไปข้างฝา
มันจะเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บเหมือนแม่ดันเมื่อกี้
มันแข็งแรงเหรอ มันเป็นลายสีขาวดูอะไรนะ อ๋อไม่โดนอ่ะ
ก็ให้โดนก่อนส
ปาโดนิแล้วมันไม่ดันอ่ะ
แล้วจะกลัวอะไรยังไม่ได้โดนเลย มาเร็ว ทำเหมือนแม่ทำเมื่อกี้ช่วยมันเห็นไหมมันวิ่งไปได้ตั้งไกลนะเห็นไหม
มาเทียนเพิ่งเริ่มฝึก
ลอง
เดี๋ยวมันจะเป็นคนโบก
ไม่โบก ดันไปดันตูดมันไป ดันตูดไปช่วยมันเข้าข้างฝาเลย
มันแทนแล้วมันขี้ออกตรงไหนอ่ะ
ตูดนั่นแหละครับ ดันก่อนคุณมีคำถามเยอะอะคุณอ่ะคุณมีคำถามเยอะอะคุณไม่ช่วยสักทีอ่ะ
ตรงหางนะ ก็ผมกลัว
มานิดเดียว กล้าๆหน่อยนิดเดียว
เอานะ นิดเดียวนะจิ้งจกเดินไปให้ถึงเลยถึงให้ถึง
ครับครับ ครับใช
แล้วไม่ต้อง
่ ช่วยอีกนิดเดียวก็จะถึงละ
มาเทียนมันมองตาเขาทำไมอ่ะ มันจะมองตา
คุณทำได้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 
แม่ช่วยนะ
คุณทำได้คุณทำได้คุณทำได้ดันไป
เฮ้ยตกใจหมดเลยโอ้ มามา
<laughs> คุณมากคุณมาก
โอ้ยไปถึงแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ย
มันไม่วิ่งมาหาเราหรอกลูกมันวิ่งเข้าข้างฝามันต้องการขึ้นข้างฝาครับ อู้อีกนิดเดียวอีกคืบเดียวเองเนี่ยก็ช่วยมันได้แล้วเนี่ย
คนละรอบได้ไหมโปรดันไปแล้วเมื่อกี้แม่แทนก็ต้องดัน
แม่ดันแล้วสองรอบรอบแรกกับรอบเมื่อกี้เนี่ยโบเพิ่งแตะไปครั้งเดียวเองเนี่ย
มาแทนแล้วนี่คืออะไรจี้มันเหรอ
ไม่ใช่มันพยายามเนี่ยมันเป็นรอยเก่า เป็นรอยเก่า นิดเดียวสู้ๆคุณทำได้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 
มันเดินไปเยอะนะ
คุณสามารถช่วยสัตว์ได้
มาแทนเมื่อกี้มันอยู่นะ
ครับคุณสามารถช่วยสัตว์ตาดำๆได้
เมื่อกี้เลย
ให้มันขึ้นข้างฝา
แสดงว่ามันกลัวผีนะมันแก
ใช่
ตาดำเหมือนกัน
<laughs> ตาขาวเหรอ
ตาดำ
เอาตาดำอาไป
แล้วจะตาดำไหม ดำเหมือนกันนะ
เออตาดำเอามา อีกนิดเดียวสู้ๆคุณทำได้ช่วยมัน ไม่มีคาถาอะไรท่องคาถาอะไรแค่ช่วยจิ้งจกนะ คุณทำอะไรอ่ะ
จิงจกงง จิงจกงง
แม่ก็งง
อุ้ยมันหันหัว
ไม่หันหัวมันไปแต่ข้างฝาไม่วิ่งมาหาเราหรอกลูก
แบบเนี้ย
อะไรอะท่าอะไร
แบบเนี้ยก็ได้จิงจกไงมันแบบมองแบบเนี้ย ตัวยังอีกปีเนี่ย
อืมอ่ะ
เอานะ
ลุยคุณทำได้ครับอีกนิดเดียวเหมือนเมื่อกี้อะเก่งมากเลยเมื่อกี้ก็เก่งมากเลยครับ
โอ้ยขนมาเนี่ย32 วันโอ้ย
อีกนิดเดียว นับหนึ่งสองสามเลย
จิ้งจก เจ้าจะไม่ฆ่า เจ้าจะไม่ฆ่าใช่ไหม เจ้าจะไม่ฆ่าข้าใช่ไหม
คุณทำได้คุณทำได้
จิ้งจกแรงเดินไปนะ
ครับ
สู้นะเจ้า
ครับ
มันมาขนมาเลย ไม่ทันดูขาบริษัทเลยเนี่ย ทำภารกิจช่วยสัตว์โอ้ย จะได้แล้ว
ยัง ยังไม่โดนเลย
ไม่กลัว มาเทียน คนละรอบได้ไหม
ก็เนี่ยเราคนละสองรอบแล้วแม่สองรอบแล้วโปเพิ่งรอบแรกเอง
อโปสองรอบแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่โดนรอบนี้มันเพิ่งวิ่งไปเองมาสู้ๆทำได้ โอเคไปลุย
ไม่ฆ่าดีกว่าไม่ฆ่าดีกว่าจะช่วยมัน ไม่ได้ครับแล้วบนพื้นทำไมมันเดินไม่ได้อะ
ลื่น
มันลื่นเหรอ
เท้าไม่เหนียวครับ เพิ่งจะลอกคราบ
ไม่ได้มันไม่ใช่เหมือนคนใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะเมื่อไหร่จะลุย
มันปีนได้แต่บนผนังใช่ไหม
เป็นผนังครับ
ไม่ได้ถ้ามันลื่นตรงนั้นนะ
ไม่เป็นไรครับถือว่าเราช่วยมันแล้ว
เห็นไหม มันลื่นอ่ะแบบตรงนั้นอ่ะที่มันเปียก
ไม่ลื่นครับผนังมันเหนียว ไม่เหมือนพื้น นะลุย
รู้นะ
ครับ
เอาจริงแล้วนะทีเนี้ยเราจะใส่คาถาให้บนไหนเพียงก่อน
เพียง
เอานะ
ครับ
จะใส่คาถาให้บนละ แล้วก็ น้ำ1 ถึง 10ไม่ลองมาจับมาโอ้กับดูก่อน
สบาย
จะออกมาแล้วเนี่ย มันตก เจ้าอย่ามายิงหน้ากันนะ ไป กลัวมันเจ็บอะกลัวมันเจ็บแล้วมันวิ่งมาหาตัวแล้วมันไต่ขึ้นมาหาตัว กลัวแบบนั้นเลย
มันไม่มาเป้าหมายมันคือข้างฝาเป้าหมายไม่ใช่อโปครับ
อ๋อ แบบนั้นนี่เอง ขอขึ้นข้างฝานะ เดี๋ยว ไม่ช่วยเดี๋ยวไม่ช่วยดิหาก่อน ช่วย โอเค จุดตรงไหนนะ จุดตรงไหนนะจิ้งจก นายตายยังเนี่ย ไม่เห็นว่าจิ้งจกมันตายยัง มันเฉยเหรอ ไม่ได้คนละเจ้าได้ไหม นะ โถ
น้องทำได้แม่เชื่อว่าน้องทำได้ลุย
บอกบ่ายมันคือผนังเราว่าถ้ามันเดินมามันจะลื่นทองไว้ เขาก็กลัวมันเจ็บ
ไม่เจ็บ
แบบเนี้ย
โดน2-3ครั้งแล้วเราไม่ได้เขี่ยมันแรงลูก
ไม่ได้
เราค่อยดันตูดมันเบาๆ
ว้า เนี่ย
ดันตูดมันเบาๆ
ไม่ได้ถ้าเราดันแรงมันก็จะร้องว่าเอ๊ะแบบนี้นะ
ครับครับ
มันก็จะอ้าปาก
ครับผม
เราดันเบาๆแล้วไม่แข็ง
สู้ๆน้องทำได้แค่แตะหางมันนิดเดียวเองลูก
ตั้งใจ อะไรมันก็ทำได้หมด
ครับ แตะไป
อุ้ยไม่ได้อ่ะเกือบได้แล้ว
ยังไม่แตะเลย
อาโปจะคืนเลย จิ้งจกเมื่อกี้นายรู้สึกยัง เมื่อกี้นายรู้สึกยัง
ยังไม่โดนเลยครับ <laughs> จะรู้สึกอะไรอ่ะ
ไม่แดนเดี๋ยวไม่แดนแล้วรังมันอยู่ไหนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันจะอยู่ตามซอกตามหลืบอะครับ
ชอบนี้ปะ
มาแล้ว
มันจะคลานออกมา
เราใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอช่วยจิ้งจกเนี่ยฮะ
ใช่ไงครับเพราะมัน โคตรน่ากลัว
มาแล้วดัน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 หางไว้นิดเดียวคุณทำได้
ปิดตาได้ไหม
ปิดตามันจะเห็นได้ไงลูกว่าจิ้งจกอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็แบบนี้ไง
แล้วแต่น้องเลย
กลัวลายสีขาวเลย ไม่เอา
มาเร็ว
ไม่เอา
ดันตูดมันหน่อย
ไม่อยากถ่ายวิดีโอเสร็จยังเลยทำไมมันนานจังเลยเนี่ย
มัน
จิ้งจกอะ
ก็น้องช่วยมันยังไม่สำเร็จอ่ะลูกนะ
ไม่อยากถ้ามันสำเร็จแล้วคือเลิกเลยนะ
ใช่ครับผมมาเร็ว
ไม่อยากงานก็เอาไปลงคลิป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเร็ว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 
ยูทูบด้วยนะว่ามียอดวิวไป
ครับแล้วเราบอกว่าทุกคนเอาใจช่วย
ทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
แต่หางมันนิดเดียวเร็ว
จิ้งจกมันเห็นเป้าหมายแล้วดูตามันดิไม่เดียน
อ่ะช่วยดันหางมันนิดนึง
นิดเดียวนะ
ครับให้มันขยับขยับเดี๋ยวมันก็ไปข้างฝาได้ละขั้นสุดท้ายละ
ไม่ไปอ่ะ
ก็ไม่แตะเลยลูกมันยังไม่ได้แตะเลย
แตะแล้วมันแตะแล้ว มันแตะแล้ว มันแตะแล้ว
ตายเป็นลมสลบพอดีกว่าจะช่วยจิ้งจกขึ้นข้างฝาได้
ไม่ใช่แล้วตอนนี้มันหายใจอยู่ไหม
หายใจ
ใครจะไม่หายใจ
ใช่
แพ้ค่ะ
มาแม่ช่วยดัน
ไม่ใช่
จับไว้จับดักไว้
เฮ้ย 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 เฮ้ยห้ามห้ามเฮ้ยเฮ้ยห้ามห้ามห้ามเฮ้ยเฮ้ย กลัวเนี่ยเอ้ย เอ้ยใกล้จะสำเร็จ
ไปยังใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
แต่สำเร็จแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันเลี้ยวทำไมอ่ะ มันเลี้ยวทำไม
ขึ้นไม่ไหวโอเคถือว่าเราช่วยสำเร็จละ บอกทุกคนหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
หัวใจโคตรเต้นแรงเลย
ฮะ ฮะ
หัวใจโคตรเต้นแรงเลยครับทุกคน จะตายอยู่แล้ว
<laughs> เป็นยังไง
เป็นลมแล้ว
ถือว่าชนะไหมชนะใจตัวเองไหม
ไม่ชนะ
ไม่ชนะเพราะอะไรครับ
ผมบอกไว้ว่า โคตร น่า ยาก โคตร น่า กลัว
โอเคค่ะบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไม่ส่งขึ้นทางนะ